สวัสดีครับ ก็เมื่อวานนั่งดูตัว กินดอกทองอุไรครับ เห็นมันบินไปงี้ครับ เลียดไป ก็เลยลองไปตามดู เจอครับ <laughs> รังไม่โต แต่ขอตีเองครับรังนี้อยู่ต่ำ รังหน่อยเดียว ไปดูครับ ครบทำไว้แล้วครับ เตรียมพร้อม นี่ที่ทำงานผมครับ จะลองตีดูครับ <laughs> เห็นว่ารังเล็ก เลยกล้าหน่อย ถ้ารังใหญ่ก็ <laughs> จะให้พี่เขามาตี เขามากลัวไม่คุ้ม พี่คนนี้ผม รักเปรียบเสมือนพี่คนหนึ่ง พี่พานะครับ ที่ไปตีผึ้งด้วยกัน โอ้โห ค่าใหญ่กว่านี้ ผมก็จะเอาไว้ให้เขาครับ เพราะไม่ค่อยกล้า เนาะ นี่เห็นรังเล็ก ถึงลองเอาดู อยู่ต่ำด้วย ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ผึ้งเลยครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงผึ้งแล้วครับ แม่คอนหน้าเกาะทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ เป็นชายคลอง สองฝั่งเลยครับ ไปครับ ไปดูครับ รกหน่อย นี่จะ สับเสือ รกมากเลย เมื่อวานนั่งดูตัวที่ทำงาน เห็นมากินเห็นมันบินเลียดๆมาต่ำเลยครับ ผมก็เลยตามมาดูวันนี้ วันนี้ก็เข้างานอีกวัน ตามมาดูก็เจอครับ อยู่กับโคนไม้เลยครับ ที่หยุดนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันรกเสียว โอ้โห รกมาก รกมากเลย ไป เดี๋ยวไปดูที่มิม ที่ผึ้งเลยครับ ไม่ใช่มิม ผึ้ง เราก็มาถึงรังแล้วครับ นี่ครับผึ้ง อยู่ต่ำๆครับ รังไม่โตครับ สงสัยจะต้อง ไม่มีที่ตั้งกล้องด้วย เนาะ ตีเสร็จแล้วค่อยดูนะครับ รังเหมาะๆอยู่ทรงตั้งๆครับ เป็นต้นกระถิน อ่ะผมขอตีครับผม ตีมาแล้วครับ <laughs> สรุปว่าแก ได้เกสรมาหน่อยยังกับน้ำหน่อย <laughs> นี่ถอด <laughs> ทีแรกจะทิ้งเอาไว้ นึกไปนึกมาก็เอาไปปิ้งกินดีกว่า อย่าว่ากันนะ เอามาหมด ได้น้ำสัก <laughs> 2 ขีดด้วย รังมันเล็กกันเนาะ เหนื่อยหน่อย ลุยป่ามา โอ้โห สุดยอด ต่อยครับ มีต่อยด้วย ต่อยเต็มหัวเลย โอ้โห ไอ้โม่ง พี่พาน โอเคเลยครับ โห กันได้ 100% ไม่ถึงเนื้อ <laughs> ต่อยเป็นกระจุก ครบไม่ติด เนี่ยครับ ที่แบบชนบท เจอก็เอา เนาะ <laughs> ก็อย่าลืม ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ หากินกันไปครับ เจอที่เขาไว้อีกหลัง พรุ่งนี้ ไม่แน่ อาจจะเข้าไปดู จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ มีคนหาด้วย กลัว ใครจะตีซะก่อน แต่วันนั้นเจอมามันอ่อนไง เอาไม่ได้ มันยังอ่อนอยู่ แต่รังใหญ่กว่านี้ครับ โห เหนื่อยเลย ลุยป่ามา <laughs> รกจัด สั่นหน่อยครับ ลงสันคลองด้วย เนี่ย สันคลอง <laughs> น้ำหน่อยเดียว ก็ ลองตีดู <laughs> เอาแค่กิน มันไม่มีอะไรอ่ะ โอ้นานแล้วไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ช่วงนี้ <laughs> หายเงียบไปเลย ก็มัวติดงานทำงานอยู่ นี่ก็ว่างแล้วครับ ถึงว่างถึงเสาร์ครับ อาทิตย์นี้ว่างก็คงจะได้ดูคลิป มีเนาะถ้ามีน้ำก็จะได้ดูไปเรื่อยๆผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ แม่เสียเที่ยวเลย <laughs> บ๊ายบาย